สวัสดีค่ะ วันนี้ตามครูฟิกไปนะคะ เพิ่งอัพได้ หกชั่วโมงนะคะ ยวนยาเลนะคะ เป็นเพลงที่ที่ติดหูเรามาตั้งแต่เด็กๆเนาะ มีทั้งหมดอยู่สี่แปดไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ดูด้านหลังนะ เป็นจังหวะลุมบ้านะคะ แปดที่หนึ่ง ก้าวขาซ้ายออกมา หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด แปดที่สองสไลด์มาข้างซ้ายนะคะ หนึ่งและสองวอลเล่หันขวา สามและสี่ อ่ะ ไงวะ ห้าและหก เจ็ดและแปดอ่ะสองแปดแล้วนะคะ เจ็ดและแปดเนาะทีนี้ก็สไลด์ข้างซ้ายหนึ่งและสองกับหลังหันสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่หันมาทิศเดิมนะคะ ห้าและหก เจ็ดและแปดอ่ะเริ่มทิศนี้นะคะ หนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สองหนึ่งและสองวอลเล่หันซ้ายเออหันขวา เจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่งและสองกับหลังหันสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดสุดท้ายนะคะหนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดอ่าด้านนี้เนาะหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองวอลเล่สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดสุดท้ายแปดที่สาม หนึ่งและสองกับหลังหันสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด แปดสุดท้ายหนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดเริ่มหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สามและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่งและสองสามและสี่แตะห้าแตะหก เจ็ดและแปดแปดสุดท้ายหนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด แล้วก็เริ่มเริ่มทางนี้นะคะ ลองใส่เพลงดูเนาะ